สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ การตัดสายใยการไหลของใจนั้น ให้ดูตรงจุดสำคัญที่จุดที่เสริมสืบต่อกระบวนการและประจักษ์ว่าตัวตัณหานั้นเองที่แยกตัวออกไปให้ไม่มีที่สิ้นสุด และทำให้เกิดการยึดถือภาวะต่างๆมากมาย พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้ทำลายตัณหาอันได้แก่ความอยากทั้งปวงให้สิ้นไป จะตัดได้ต้องมีวิชา เห็นกลไกของมันแจ่มชัดก่อน จะมีปัญญาแจ่มแจ้งอย่างนั้นต้องหยุดคิด ดังได้กล่าวแล้วว่า ความคิดเป็นเหตุแห่งความใคร่ คือตัณหาที่ใคร่ต่อคิด หากไม่คิดก็ไม่มีอะไรน่าใคร่ จึงต้องหยุดความคิด เมื่อหยุดความคิดแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ จะรู้ยิ่งกว่า กว้างขวางยิ่งกว่า ถูกต้องกว่า และแจ่มชัดกว่า ความรู้ในระดับนี้จะไม่มีนิยาม คือไม่มีภาษา แต่รู้อยู่เห็นอยู่ จึงเรียกว่าปรมัตถ์ คือยิ่งกว่าอรรถหรือถ้อยคำใดๆอาจบรรยายได้ บุคคลจะรู้เห็นปรมัตถภาวะอันเป็นสัจธรรมสูงสุดได้ จิตต้องนิ่งและโปร่ง คือมีสมาธิ จะมีสมาธิได้ต้องเจริญสติให้ต่อเนื่องตลอดทุกขณะจิต จะมีจิตที่ทรงสติต่อเนื่องตลอดได้ เมื่อไม่ต้องมาวุ่นวายกับผลอันเผ็ดร้อนจากการกระทำผิดทางกาย วาจา อารมณ์หรือความคิด นั่นคือการสำรวมตนในพฤติกรรมอันควร การละพฤติกรรมไม่สมควร อันเอื้อทุกข์เสียได้นั้นเรียกว่าศีล ดังนั้นศีลก็คือวินัยแห่งความสงบสุขนั่นเอง ในที่สุด สิ่งที่พิจารณามาทั้งหมด ทั้งใหญ่และเล็ก ทั้งใกล้และไกล ทั้งภายในภายนอก ทั้งอดีตปัจจุบัน ทั้งมิติหยาบ มิติละเอียด ก็จะประชุมรวมลงที่ไตรลักษณาการ คือธรรมชาติทั้งปวงไม่เป็นสิ่งจำเพาะใดๆ ไม่เป็นบุคคลเราเขา ไม่เป็นตัวตนของใคร เป็นเพียงสภาวธรรมที่เคลื่อนไปตามกระแสเหตุปัจจัยดังสายธารา มันต้องเปลี่ยนแปลงไปเสมอ สิ่งปรุงประกอบทั้งปวงนั้นจะทำให้เหมือนกันโดยตลอดในหน่วยต่างๆ หรือในเวลาต่างๆนั้นไม่ได้ เพราะทุกสังขารถูกปรุงไว้ด้วยอัตราส่วนต่างๆกัน และด้วยการปรุงประกอบอย่างไม่มีอำนาจแท้โดยตนเองที่จะรักษาเสถียรภาพไว้ได้ ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของเหตุปัจจัยนี้เอง คือทุกข์ คือความถูกบีบเค้น ทุกข์นี้มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แม้ในอะตอมหนึ่งๆก็มีทุกข์ เพราะอิเล็กตรอนกับโปรตอน ซึ่งมีภาวะตรงข้ามโดยคุณภาพ กระทำต่อกัน เกาะกันเป็นองค์ประกอบของอะตอมนั่นแหละ แรงกระทำซึ่งกันและกันนั่นเองคือทุกข์ เพราะมันบีบเค้นกันอยู่ อยู่ใต้อำนาจของกันและกัน ทุกขภาวะนี้มีทุกหนทุกแห่งที่มีอำนาจกระทำต่อกัน พระพุทธองค์จึงตรัสว่าการอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งใดก็ตามเป็นทุกข์เสมอ ก็ธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดมาแล้วเพราะการปรุงประกอบนี้ล้วนตกอยู่ใต้อำนาจของเหตุและปัจจัยที่มาประกอบกัน ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ในภาวะทุกข์ ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงสรุปได้อีกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์เราไม่กล่าวว่ามีอะไรอื่นเกิดดับ ส่วนสุขแท้นั้นย่อมมีอยู่อย่างมั่นคงในความบริสุทธิ์ โดยไม่เกิดไม่ดับไม่แปรปรวน เมื่อพิจารณาถึงตรงนี้ เราจะประจักษ์แจ้งในความไร้สาระของสิ่งปรุงประกอบ อันเกิดมาทั้งปวง การเสวยรสชาติของสิ่งเหล่านี้ล้วนคับแคบ แม้สบายก็สบายอย่างคับข้อง สรุปแล้วไม่คุ้มหรือใครยังสรุปไม่ลงก็เรียนรู้เสียให้เข็ด นี่คือการประมวลธรรมชาติ เพื่อประเมินค่าของมันว่ามันมีคุณเพียงพอที่เราจะไปเสียเวลาด้วยหรือไม่ ถ้าไม่ก็คลายความยึดถือเสีย เพราะความยึดถืออยู่อย่างไร มันก็ดึงให้เป็นไปอย่างนั้น ดังนั้นปล่อยวางภาระทั้งปวงที่เคยยึดถือ แล้วพัฒนาจิตใจให้อยู่เหนือธรรมชาติให้ได้ การจะทำลายความยึดถือได้ ต้องดับความอยากเสีย จะดับความอยากได้ จิตจะต้องไม่ปรุงแต่งกับความรู้สึก เมื่อมีผัสสะ รับผัสสะรู้สิ่งใดให้พิจารณาทันที รูปทั้งปวง ความรู้สึกทั้งปวง ความทรงจำทั้งปวง การปรุงประกอบ และความนึกคิดทั้งปวง รวมทั้งการรับรู้ และความรู้ทั้งปวง โดยตลอดสายกาลอวกาศ Time and Space ไม่เป็นตัวตนบุคคลผู้ใด และมิได้เป็นอยู่อย่างที่ปรากฏนี้ตลอดไป เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปตามแรงกระทำของเหตุปัจจัย พินิจเนืองๆ จนเห็นแจ้งแทงตลอดจริงๆ จนเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายก็ให้ถ่ายถอนจิตจากความยึดถือในสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายทั้งหลาย จากนั้นก็ให้ละความเบื่ออีกที เพราะถ้าไม่ละจะไม่ปลอดโปร่งและมองโลกในแง่ร้าย อารมณ์เบื่อเป็นเพียงอุปกรณ์ช่วยให้ละสิ่งที่น่าเบื่อ เมื่อละได้แล้วจะเห็นว่าแม้อารมณ์เบื่อก็น่าหน่ายไม่น้อย ดังนั้นถ้าใครมีอารมณ์เบื่อและท้อแท้ ให้เบื่ออารมณ์เบื่อนั้นอีกที อารมณ์เบื่อก็จะหายไป เหมือนลบคูณลบเป็นบวก เมื่อเบื่อความเบื่อได้ ภาวะเบิกบานจะปรากฏ หากยังไม่หาย ให้พิจารณาเห็นโทษภัยของอารมณ์ ทั้งอารมณ์เบื่อ อารมณ์กลัว อารมณ์โกรธ ล้วนเป็นของโสโครก ทำให้จิตโทรมและเสียการทรงตัวทั้งสิ้น พระพุทธองค์ทรงจึงตรัสว่า อารมณ์นั้นแลเป็นที่ตั้งของวิญญาณ อารมณ์เกิดอยู่ที่ใด วิญญาณย่อมตั้งอยู่ที่นั้น เติบโตขึ้น ณที่นั้นบุคคลใดที่วิญญาณเจริญงอกงามแล้วเรากล่าวบุคคลนั้นว่าย่อมไม่อาจพ้นไปจากชาติชรา มรณะและทุกข์ได้เลยดังนั้นอารมณ์นั่นเองคือสิ่งที่ต้องละเมื่อละอารมณ์ได้จิตจะโล่งใจจะโปร่งการทรงตัวของจิตใจจะมั่นคงมากนี่คือวิปัสสนา เมื่อวิปัสสนามาโดยลำดับดังนี้อย่าละเลยสมถะเพราะหากทิ้งสมถะจะทำให้จิตไหลไปกับการพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างขาดความทรงตัวและอ่อนกำลังการรู้เห็นจะไม่แจ้งชัดบางทีรู้แต่ไม่เห็นหรือบางทีเห็นแต่ไม่รู้หรือบางทีทั้งรู้ทั้งเห็นแต่ไม่สามารถละวางได้ดังนั้นต้องรักษาสมถะไว้โดยมั่นคงสม่ำเสมอ คุณผู้ฟังท่านคะวิราคะคือกุญแจสู่อิสรภาพการจะตัดเยื่อใยความสัมพันธ์ใดๆของจิตได้นั้นต้องมีปัญญาเห็นเรื่องนั้นอย่างแจ่มแจ้ง สำหรับนักศึกษาที่เคยมีโอกาสได้รู้จักเทวดาประจำตัวหรือญาณบารมีแล้วท่านไปถึงกึ่งหนึ่งของการรู้จักชีวิตในมิติภายในหากท่านยังไม่ฉาบฉวยองค์ความรู้เหล่านี้เพื่อเป็นไปในการตรึกตรองให้กับตนเองชาตินี้ก็คงจะเสียชาติเกิดอีกหนึ่งครั้งขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิตและครูผู้เรียกคืนญาณบารมีให้ผู้คนได้รู้จักเทวดาประจำตัวมากกว่าเจ็ดร้อยชีวิตเจริญสุขเจริญธรรมมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นขอทุกท่านมีสติสู่การตื่นรู้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ